เฮ้ยรอบหน้าเขาจะขึ้นน้ำกันเลยว่ะ
นี่ค่ะแม่แม่
ครบสี่คนเด้แม่นบอกจ้ะ
นี่ค่ะรอบนี้กะทีมงานเฮากะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องหาคู่มีคู่รอบหน้า
แม่ต้อยก็สิเฮ็ดผัดปลาหมึกค่ะ
อุ๊บ อุ๊บอีมันไปก่อน
อุ้ยบ่บอกเพิ่นได้ยินเบิดแล้วล่ะ
อย่าบอกเพิ่นอย่าบอกเพิ่น อย่าบอกเพิ่นเนี่ย รอบหน้าต้องมีอุ๊บอยู่อุ๊บอีไปก่อน
ต้องรอบ22พี่น้องต้องมีเซอร์ไพรส์
เจอกัน
ต้องมีเซอร์ไพรส์
ว่าพี่ Ying สิได้ผู้ใดว่าเป็นคู่อีกแล้วหาตาคู่
สวัสดีค่ะ Ying แสงทองฟินแลนด์ค่ะมื้อนี้นะคะก็จะไปให้กำลังใจทีมงานนะคะไลฟ์สดนะคะรอบที่ 21 นะคะ รอบนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโชว์แต่เราก็ยังไปให้กำลังใจทีมงานอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ไปค่ำจักหน่อยค่ะ เพราะว่าอันยานไป ตอนค่ำตอนช่วงเพิ่นแต่งตัวเพิ่นเตรียมตัวอีหยังสิยานมันแบบว่า ไปรบกวนเพิ่นนะคะ ก็เลยไปช่วงนี้ละค่ะกำลังดีนะคะ ไปให้กำลังใจเพิ่นสักแป๊บหนึ่งค่ะ ว่าแต่ได้ไปก็มีความสุขแล้วพี่น้องจ๋า นะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าบรรยากาศสิเป็นยังไงสิแวะไปหาหนุ่มก่อนอยู่ดอกจ้าพี่น้องเพราะว่าคันบ่ได้ไปหาเพิ่นยามใดคือจังมันขาดอีหยังไปสักอย่างหนึงเพราะว่าทุกไลฟ์สดนะคะ Ying จะทายแต่กับ อันหนุ่มแสงทองฟินแลนด์ก่อนสู่รอบต้องมีเพิ่นนะคะ เดี๋ยวมีผู้ถามหานะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันที่หินเหล็กไฟจ้า มาถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเขาก็จะอยู่ข้างนอกละค่ะว่าเขาไปรบกวนเพิ่นนะคะ พี่น้องคะกะมาหอดแล้วนะคะมื้อนี้กะ มันเสียงดังนะคะบอกไกลๆกล่องจักหน่อยค่ะบรรยากาศเพิ่นอยู่ข้างในเพิ่นกำลังจัดชงจัดฉากอีหยังอยู่เดี๋ยวไปใกล้เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง เพิ่นจัดฉากอีหยังอยู่นะคะกะ เบิ่งการแสดงนะคะมาให้กำลังใจทีมงานนะคะ พี่น้องจ้า ม่วนคือเก่าพี่น้อง ให้กำลังใจอยู่ห่างๆก็พอแล้วนะคะ วันนี้ได้มาเบิ่งหรือว่าได้มาสัมผัสบรรยากาศส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ กำลังร้องเพลงกันม่วนๆวันนี้ก็มาหานายหนุ่มพร้อมนะคะนายหนุ่มเพิ่นพาไปติดภารกิจอันฟังเสียงเทสเสียงให้เขาอยู่ วันนี้เราก็อยู่ในมุมของเนี่ยค่ะถ่ายรอบๆเบิ่ง มุมของแต่งตัวเก่าแต่เก่าแต่งในห้องนี้นะคะห้องแพ็คของนี่จ้ะ นะคะ แต่เก่าอยู่ในห้องแพ็คของแต่งของแล้วก็ ไปไลฟ์สด ย่านบ่ได้ยินไม่ต้องไปไกลมากเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงฉัน นะคะ เสียงแฮงค่อยๆอยู่จ้ะตากล้องเพิ่นก็ย่างหนีอยู่ เพิ่นกำลังรอฉากรอหยังฉากต่อไปนะคะ เมื่อกี้ก็แสดงเริ่มเปิดทำการแสดงไปแล้วตั้งแต่ช่วงเวลา2 ทุ่มนะคะ โดยประมาณนะคะ2 ทุ่มนะคะ นี่ นะคะ ตอนนี้ก็ มีแสดงโชว์ไปแล้วล่ะประมาณ 2-3 โชว์แล้วค่ะพี่น้องนะคะน้อง Ying ก็เพิ่งมาเพราะว่า บ่อยากมาเร็วเพราะว่ามาเร็วเพิ่นสิถ้าอยากแต่งนั้นแต่งนี้เขาจะไปรบกวนเพิ่นนะคะ ย่างเข้าใกล้กล้องเพราะว่าย้านพี่น้องบ่ได้ยินเสียงนะคะ ก็เลยเยียบเข้าไปเพราะว่าเสียงมันกระดังอยู่
ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกล
กลัวไม่ได้ยินเสียง
คือเธอเข้ามาใกล้เกินไงมันเต็มหน้าไง
ไม่เป็นไรเอาหน้าเต็มๆนี่แหละ ดูความสุขดูรอยยิ้มนะคะ
เลยครับ
มื้อนี้นะคะมาเจอกับแม่ต้อยนะคะ ให้กำลังใจทีมงานนะคะแม่ต้อยนะคะกับ
สวัสดีค่ะ
จ้าแล้วกับแม่เตี้ยจ้า
สวัสดีค่ะ
สาวจอยนะจ๊ะเนาะ
สวัสดีค่ะ
มาให้กำลังใจ
อันนี้สาวจอยค่ะ
จ้าอันนี้ตัวจ้าน้องต้อยกับน้องเตี้ยจ้า
คู่จิ้นคู่จิ้นนั่นเนี่ย
คู่จิ้นคู่ใหม่จ้าต้อยเตี้ยจ้า
น้องต้อยกับน้องเตี้ยจ้ะ
น้องจอยนั่นเนี่ยคู่จิ้นไหมคะ
สิมาหลายกินเขาเพิ่นเนี่ยไปเห็นแนวกิน
จ้า
จ้า
แซ่บจ้ะ
เฮ็ดหยังลูกกินก๋วยเตี๋ยวหรือสิกินผัด
อัน
คนเนี้ย ได้เบิร์ดค่ะ
ตามสบายลูก
ขนาดบ่แม่นทีมงานมื้อนี้บ่ได้ขึ้นเพิ่นก็เลี้ยงเด้จ้ะ
เลี้ยงคือเก่าจ้าเลี้ยงคือเก่า
เลี้ยงหมูจ้าขั้นมานี่
ตอนนี้เดี๋ยวแม่เก็บของไว้สักวันเพราะว่า
พี่ลากันจ้ะ
เอาไปนั่งเดี๋ยวแม่จะเฮ็ดให้กิน
อัน ไปหากินลูก
ว้ายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเก็บผักเก็บหยังเฮาแช่ถังไว้เพราะว่าจะได้เฮ็ดกินมื้ออื่นนี่ก็จะเป็นนี่มันก็เป็นวัตถุของเฮาจะเฮ็ด
จ้า โอ้
ให้ทีมงานกินอีกมื้อใหม่จังซี่นะลูก
เพิ่น หลังจากแสดงแล้วนะจ๊ะเนาะ
แม่นจ้า
ตอนเช้า
กินยันเช้าเลย
หลังจาก กินตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงจากแต่เที่ยงฮอดค่ำฮอดเช้า
หอดคำหุ่นติ จนเมื่อเบิดหุ่นละติ
จนกิน
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวต้องมีคู่
ไปบ่เป็น
แม่จ้ะนี่เด้นี่ไม่ต่อยหรือไม่เตี้ยหรือว่านี่ครบทีด้วยจ้ะนี่นะ
เออ
อีหลาบานหน้าคนนึง
ไปซ้อมเต้นเด้อ
รอบหน้ารอบหน้าจัดไป
นี่จ้าสิเอาแม่ขั้วนี่นะจ้าว่าต้องกินแล้วเขานำไปเต้นโลด
ทีมงานมันต้องกินด้วยอ่ะบุฟเฟ่ต์ให้กินเองมันบ่
บ่ต้องกินเขาเลย แม่เห็นเขาเจ้าหากินเองโลดว่าซั่นเรื่องกินแล้วซึ่งหลอกเพราะว่าเขาเจ้ามวน
จ้า
จัดไปเลยแม่นบ่เฮา
แม่นเขาเอาโลดหลังรอบนะ
เพราะว่า แม่เตี้ยกับแม่ต้อยกับสาวจอยกับอีหลาบ้านหน้านี่เตรียมไว้จนว่า เรียบร้อยพร้อมแล้วเรียบร้อยเพราะว่ามือไล่สดนี่เขาจะเตรียมตั้งแต่เช้าเนาะค่ะก็บ่ได้
แม่นบ่จ้า
อึดบ่ได้
บ่ได้ต้องมาหยากเนาะจ้าเนาะ
แม่น
ไอ้เพิ่นมานั่งกินโลดตักเอาอย่างเดียวเลยเขาจะไปเต้นบัดนี้
แม่น แม่จ้าว้ายคือว่าเดือดไก่คือว่าเดือดไก่แม่ในวันนี้
จ้าแม่น
มาหาครูได้พี่น้อง
จับมือแม่ เนี่ยจับมือแม่ดิ
น่าน่าน่า
เพิ่นก็ยังสวยๆเลยค่ะนี่
จังหน่อย จังหน่อยสิบ่ได้เป็นเสี่ยวกันหรอคะ
แม่นบ่ รุ่นเล่าข้าวเดียวได้บางหนาก็ได้
เอาค่ะจังหน่อยอันนี้เว้าหยอกกันค่ะ
ดาวน้องหัวมวนนะคะ
แม่ค่ะ
คันว่ามาทุกไหลสดก็ดีแล้วค่ะขาดมองนี้บ่ได้ก็มาหาเพิ่นสุดหล่อนะคะ
จ้า
มาในนี่
จ้า
ให้มากินข้าว
นี่บ่มีสิเหลียดค่ะพี่ตะมวนอย่างเดียว
มวนอย่างเดียว มื้อนี้เมนูเฮาหลายเด้ลูก
นี่ล่ะ แม่นบ่จ้ามีหยังแหน่ค่ะ
หลาย
รอบเดิมมีอีกนะแม่
ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ผัดปลาหมึกแล้วก็
ผัดกะเพราปลาหมึกผัดแกงเผ็ดบักเขือใส่ไก่ลูก
แกง ผัด แม่นจ้ะ
เลิศมาก
ต่อไปก็จะเป็นยำตีนไก่ค่ะบอกไปก่อน
อุ้ยเบิ ยำ
เล็บมือนาง
เล็บเล็บเบอร์นางนะคะ
ยำตีนไก่
ยำคุณตีนกับลูกชิ้น
ยำเล็บมือนาง
ยำคุณตีนค่ะ
กำลังกินน้ำจิ้มอยู่ลูก
ยำคุณเท้า
ยำคุณเท้า
เออคืออยู่ยำคุณเท้า
รอบเดือกจะมีอีกนะลูก
สุดยอดมาก
รอบเดือกนี่จะมีจุอีก
เนื้อสดๆตับหวาน
นี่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 เอาออก
คือบอก
ๆเอาในมันก่อนเหนียว
คนเบิ่งเนี่ย
หน้าตาดีทุกคนเลยค่ะเด้อ
นะ เอาออกก่อนหม้อนะหม้อจูเดือกค่ะจูเดือกกิน
มาเบิ่งมาเบิ่ง
กับอีหยังลูกเอาบ่คืออีหยังค่ะนี่เปิดหม้อเปิดหม้อจูเดือกกินกับข้าวเหนียว
มาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้
ฮ้อนๆค่ะนี่อีกรอบนึงได้จูเดือก
อันนี้กล่องสุ่มใช่ไหม
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
โอ้พี่น้องมายามเด็กกระมวลค่ะขวนจ้ะนี่
ยุ่ง
อุ้ย
ละมาหา
รอบหน้าจะได้ขอถ่ายคลิปกับพี่อีกเลย
โอ้มาโหลดอยู่บ่มาคือเก่าหั่นละขึ้นบ่ขึ้นมาคือเก่าหั่นละค่ะ
บ่เห็นจะเทือ คือ
จ้ะ มาลอยกินของเพิ่น เฮ้ยรอบหนาวจะขึ้นน้ำกันดีว่ะ
นี่ค่ะ
แม่ ครบสี่คนแน่แม่นบ่จ้ะ
แม่แม่
นี่ค่ะรอบนี้ค่ะทีมงานเฮากะ
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องหาคู่มีคู่รอบหน้า
จะต้องเฮ็ดผัดปลาหมึกค่ะ
อุ๊บ อุ๊บอีมันไปก่อน
อุ้ยบ่บอกเพิ่นได้ยินเบิดแล้วล่ะ
อย่าบอกเพื่อนอย่าบอกเพื่อน
อย่าบอกเพื่อนเนี่ย
รอบหน้าต้องมีอุ๊บอยู่อุ๊บอีไปก่อน
ต้อง
อีกวัน
รอบ22 พี่น้องต้องมี
สมจักหน่อย
เจอกัน
เซอร์ไพรส์ ต้องมีเซอร์ไพรส์
ว่าพี่ Ying สิได้ผู้ใดว่าเป็นครูอีกแล้วหาแต่ครู
คือคอนเทนต์ของ Ying แสงทองฟินแลนด์นี่คือ
หาแต่ครู
หาคู่ไอ้สันคือแบบว่าหลายใจนะคะมาเต็มสามหลอดก็ได้สามคนพี่น้องเอ้ย นะคะรอบนี้ก็ เพิ่นป่วยยังน้อย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ารอบหน้ารับรองมีครูแท้
รอบหน้าต้องมีคู่
เจอคู่แท้
ว่าไงคะ
โอเคค่ะกะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะร้อยไปกินเขาก่อนจ้าพี่น้อง บ๊ายบายออมสิน
ตั้งซากล่าลูก
อร่อยไหม
อร่อยครับ
มากินข้าวฟรีอร่อยไหม
มากี่รอบกี่รอบ อร่อยทุกรอบเลย
โอ้ยน้ำปลาอยู่ท้องแม่ซื้อมาใหม่นะนี่ก็ขวด
อร่อยจริง
ยำคุณเท้านะคะ
กินน้ำไม่ได้ยกข้องยกข้อง
ยำคุณเท้านาง แล้วก็
ปลา
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดมากๆเลยจ้ะ ขนาดว่าขั้นปรุงยังแสบอยู่พี่น้อง คลิปท้ายคลิปนะคะ เป็นโชว์ skill นะคะ โชว์อาหารนะคะ แสบห้องพี่น้อง โอเคค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
อันนี้ไปข้างเรื่องก๋วยเตี๋ยว
บ๊ายบาย
อุ่นแกงไปแย่แย่ควัน